แคบหมู แคบหมูซื้อจ้ะ พี่น้อง
อุ้ยเป็นแต่เสียบเลยตำบักแตงโอ้ยตำบักแตงตำบักตัว
ไหวพี่น้องก่อน <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับพ่อแม่เพ็ญ
สวัสดีจ้า
Channel คือเก่าจ้ามากับที่รักของแม่เพ็ญเด้อจ้าพี่น้องจ้า ได้ตำบักทั่ว น้ำปลาร้าน้องๆพี่น้องแคบหมูแล้วก็
ทอดปลานิ้นจ้ะพี่น้อง
ทอดปลานิลอันนี้ผักอีหยังบุพี่น้องคอยเอิ้นผักลืมผัว
ผัก ผักลืมผัว
แต่บางคนเพิ่นเอิ้นอีหยังบุ
ผักซีสร้างว่าซั่นจ้ะแม่นบ่พี่น้อง
บอกเลยจ้า กินข้าว
คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยจ้ะ เพิ่นผักอีหยังจ้ะพี่น้องจ้ะ
ยิ้มด้วยจ้า บอกว่ายิ้ม แคบเอาพี่น้อง
โอ้ย
เอ้า
ฮ้อนพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้อง
เข้ามากันเช็ดรถจ้ะเมื่อ
เนาะ มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
มามาจ้ะพี่น้องจ้า
มาลูกหอมมาลูกเป็นยังไง
หอมเลยผักนี่ หอมไปปูแล้ว แซ่บ
ยับเข้ามาอีก
ปฏิทั่วแคบหมูก็เป็นตะกรอบดีแท้น้อเนาะ กรอบ
ไปนี่
อ๋อเสียงกรอบ
อืม
กรอบแก้วเป็นไหมเนาะ
ตำเข้มดิพี่น้องลองบติ
อืม
อืม
เสียบเบิดจ้ะ เราจะไม่เฮ็ดให้กิน สิไปตีกันหยังตีผู้ใดสิได้กินนะจ๊ะ
อืม
เสียบคือเก่า ดอกผักนั่นจ้ะ
อืม
กรอบป่ะจ้ะ
อ๋อ อุตส่าห์ไปยี่สิบบาท
จ้ะ
มันบอกให้น้องไปยี่สิบบาท ปล่อยน้องเลยลูก ไอ้ยังได้ก็ได้ว่าจะมันบ่ยากเข้าเนาะแม่
จ้ะ
หัวลูกไส้ ไม่อายเขาจ้ะ แซ่บจับนะ ตำอีปูจนมุนเนาะ มุนอีหลีพี่น้องเจ๊ว่าใจหายเจ๊ว่าหยังมุนอุยปุยจ้ะ
ก็สิตำแห้งแต่แม่
อืม
ฮะ
หน้าปานนั้นเด็กหน่อย สาวสามสิบนะพี่น้องไม่เป็นไม่เกียบสี่สิบสองอย่างสี่สิบสามอะ ครอบครัวกัน ไม่รู้สี่คนจ้ะ ฟังเป็นเช่นสอง
ตำไม่เจี๊ยบสองจ้ะ
แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบรุ่นเดียวกันจ้ะพี่น้องจ้ะกินไปพร้อมเมาม้อยไปพร้อมกัน แต่งงานไปผู้หนึ่งล่ะ
มีหลานน้อยพร้อมจ้ะ
ลูกสาวคนหนึ่ง ลูกชายสามจ้ะ ชีวิตกู พี่น้อง บ่ได้อยู่นำกันง่ายๆจ้ะพี่น้อง ผ่านหลายอย่างอยู่จ้ะ
พันมาหลายบทอยู่มันแม่
อืม พี่น้องว่าโอ๊ยบ่เชื่อดอก มื้อเช้า ชีวิตคู่นะ พ่อของลูกก็อยู่มาแล้วพี่น้องเป็นจั่งใดก็ได้ ก็บ่อยากให้มันซ้ำรอยอีกเนาะ คนเราเลือกเลือกเลือกที่จะ ใช้ชีวิตแบบใดก็ได้จ้ะ ให้เรา
อยู่แล้วมีความสุขก็อยู่นะจ้ะ
สำบายใจมีความสุขพี่น้อง ให้เกียรติกันซึ่งและกันจ้ะ ตัวนี้สุดยอด ไปไสมาไสห่วงใยกันจ้ะพี่น้อง บ่ให้ทางคือจั่งแม่เพ็ญ ไปแม่เพ็ญก็บ่ให้แม่เจี๊ยบลำบากใจ คือจั่งแม่เจี๊ยบจั่งซี้จ้ะก็บ่ให้แม่เพ็ญลำบากใจ กับลูกๆคือกันจ้ะ ถ้าลูกบอกว่าแม่อยู่ไส กลับบ้านไป กลับเดี๋ยวนี้ล่ะ คันเว้าแล้วก็ต้องกลับเด้อพี่น้อง เฮ็ดตัวอย่าง ให้ลูกเห็นจ้ะ ลูกก็เฮ็ดนำ
จ้ะ
ถ้าเราเป็น แม่เพิ่นเฮ็ดตัวอย่างให้เพิ่นบ่ดีเพิ่นก็สิเฮ็ดนำเราแหละพี่น้อง อันนี้คือ แบบความเชื่อมั่นของแม่เพ็ญน่ะจ้ะพี่น้องมันสิเป็นแบบนี้ เชื่อมั่นพาลูกเฮ็ด
อู้กว่า
กินไปพร้อม เว้าเรื่องของเจ้าของไปพร้อมจ้ะ ว่าตัวนี้เข้มๆ
อือ เว้าเรื่องของเจ้าของเนี่ยจ้ะมันดี
คลิปนี้สิพิเศษในอย่างน้อยพี่น้อง เว้าเรื่องราวแม่เพ็ญมันจับ ให้พี่น้องฟังนิดนึง พี่น้องใช่ปะ อืมเห็นคลิปใดซุมนี้เนาะ ใส่ได้เสียทีเดียวใส่ได้เสียเฮ็ดงานเนาะแม่นจ้ะพี่น้องยอมรับ ยอมรับจ้ะ
กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ
แม่น
อืม
ไว้ให้ลูก
กรอบแซ่บ
คู่ชีวิต ผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างอยู่จ้ะ แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบบ่ได้ว่าสิมาอยู่นำกันง่ายๆเด้พี่น้องบอกเลยบางเที่ยอาจสิบ่คือคู่อื่นเนาะแม่
จ้ะ
บ่แม่นว่า โอ้ยถูกใจกันแล้วมาอยู่นำกันบ่แม่นจั่งซั้นเด้พี่น้อง บ่แม่นสองปีพู้นบ่แม่ บ่ถึงสองปานใดเนาะปีกว่าเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ ป๊าดเบิ่งเนื้อโลดพี่น้อง
คลิปนี้เม้าม่อย
เต็มอยู่
เว้าชีวิตให้เอิ่น เอฟ ซี ฟัง
ที่ฟังจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาเบิ่งช่องของแม่เพ็ญ Channel มาเบิ่งแม่เจี๊ยบแม่เพ็ญเว้ากันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่ เบิ่งทุกคลิป ที่เริ่มต้นเฮ็ด คลิปนี้ก็
ขอบคุณขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปเลยจ้ะพี่น้องจ้า
แม่นคลิปนี้น่ะก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้าสิฟ้าวไปเฮ็ดงานคือเก่าล่ะมื้อนี้มื้อนี้ฟ้าวอีหลีจ้ะพี่น้องจ้าไปละจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบขอขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณจ้า